แล้วกูจังหวะนี้ โอ้โหสวยงาม มาดิได้อะ ยิงหูแรงจัดเป็นงานสองทีกับกูหลอดมาดิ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  อ้าว skill หมด skill หมดแล้วมึงจูบดิอ้าวมึงแดนขึ้นมาเหรอมึงแดนขึ้นมาทำไมนู มาผมวันนี้เจมก็จะมาเล่นทางด้านของ YO ซึ่ง YO เนี่ยมีคนขอมาแล้วเจมอยากเล่นไปคือเอาจริงเจมก็เล่นบ่อยเพราะมันเป็นตัวที่ถ้าเกิดแล้วแรงมาก
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ส่วนวันนี้ก็จะมาแนะนำนะผม
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ก็จะเป็น YO บวกธนูใหม่นะ คือบอกเลยว่าแรงแบบแรงโพดอ่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็จะเล่นทางด้านของโซลิเวอร์นะกิ้งยิงทีเดียวแบบให้หน้าแบบสะบัดไปเลย ส่วน rune ที่ใช้ก็เป็น Rampage Assassinate Dragon นะผม พลังแฝงก็อย่างที่เห็นเลยครับผมอันนี้จะเอามาเน้นรวย เพราะเราจะเอามาสู้ทางด้านของให้รวยให้ทันป่านั่นเองหรือถ้าอยากแรงก็ให้ใส่เป็น Curse หรือว่าทางด้านของ Thunder ก็ได้แต่นี้เจมใส่เป็นทางด้านของ3ฟ้า2เหลือง น่าจะ3ฟ้า2เหลืองครับผม อันแรกก็ Recovery ครับผมอันที่2ก็ฆ่า creep 10ตัวจะได้ตังค์เพิ่ม200เมื่ออยู่เลน แล้วกูจังหวะนี้ first blood โอ้ยอย่างนี้สบายแล้วแล้วนี้เราจะยิงป้อมครับผมเพื่อเอาตังค์โอ้ย
An ally has been defeated.
นี่ครับผม
An enemy has been defeated.
อันสุดท้ายคือยิงคนหรือยิง creep อาจจะได้ตังค์เอ้ยยิงคนหรือยิงป้อมเนี่ยจะได้ตังค์ เราออกก็โซลิเวอร์ขั้น2พอนะไม่ต้องถึงขั้น3ที่เหลือก็ฟาร์มเราจะฟาร์มค่อนข้างที่จะช้าถ้าเราไม่ได้ เอาถ้าเราไม่เล่นสายธนูจะฟาร์มไวผมยิงไว อันนี้เจมจะเล่นแบบสาย poke แบบทีเดียวให้เจ็บเพราะอีกฝั่งอะดูดิอีกฝั่งหนึ่งเล่นตัว poke มาเต็มเลย คาเฟนี่ แล้วก็ทางด้านของไอเน็ตคือเอาง่ายๆเจอเจมเห็นไอเน็ตปั๊บรู้แล้วแม่งโดน poke แน่ก็เลยเลือกเป็นทางด้านไวโอนะ อยู่ที่เกมด้วยนะถ้าเจอตัวโถมเยอะ เฮ้ยเอาฟิกอะอย่างนี้รอดยากอย่างนี้รอดยากละอย่างนี้รอดยากจะปาระเบิดดักยิงยิงยิงแล้วติยัดอุ้ยแหลกโอ้โหตัวไหลทุกคน แต่ไม่เป็นไรผมได้ kill ดี2 kill อย่างนี้บอกเลยว่าลื่นลื่นเป็นจาระบีเอาเป็นรองเท้าตีไวนะ เราพยายามอย่าโดน skill ทุกอย่างเลย late game ถ้าเจ็บได้ซอยคือจบก็จะออกเป็นธนูใหม่แทนทางด้านของมูลานะจะออกมาเป็นธนูเล็กก่อนเอาจอกเกาะ20 เปอร์ พอได้ธนูเล็กที่เป็นส่วนผสมของ item ใหม่ก็จะออกเป็นทางด้านของคิ เพราะยังไงก็ต้องไปเล่นเป็นคิหลักอยู่แล้วอันนี้เราคีปก่อน อันนี้เราปาระเบิดให้โดนเพื่อจะได้ตังค์ไม่เป็นไรผมเสียคีป เฮ้ยใส่กันไม่หยุดหรอพี่มาอยู่น้อง
An ally has been defeated.
โอ้ ไม่ไหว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 ถอยถอยถอย เฮ้ยอยู่ภูมินี้ป่ะเช็ค แสดงไม่อยู่ไม่เป็นไรผมอันนี้เราก็มาเอา creep อันนี้เราก็ต้องทำไงก็ได้ให้เงินเราไวที่สุดนะเท่าที่เราจะทำได้เฮ้ยเอ็นเน็ตมันทำอะไรตรงนั้นอะ โหน่ากลัวจัด คือเจมเป็นตัวเปราะบางอะไวโอเราพยายามอย่าโดนอะไรเลยถ้าเราโดนอะไรนิดหน่อยอะคือบอกเลยว่าแตกโดนล้อเลี้ยวจับนี่ก็บอกเลยเอ้ยไม่ใช่โดนทางด้านโอเมนล็อกคือจบ อยู่ที่ support อยู่ที่ทีมด้วยนะผมสำหรับถ้าจะเล่นไวโอนะ ปกติถ้าทางด้านไวโอสายคีนะเขาจะออกสลิงสติงแต่ดีตรงที่ item ใหม่มันมีคีให้10 เปอร์ เจมเลยเลือกที่จะไม่ออก หรือถ้าใครไอ้นี่ก็อาทิตย์พลังแฝงอาทิตย์2นะครับผมของสีเหลืองอะ เป็นเพิ่มคีใส่เพิ่มคีมาก็ได้ผม ได้น่าจะ8 เปอร์ ก็ได้เยอะอยู่ สำหรับ item 2 ชิ้นโอ้โห เนี่ยคือถ้าให้ดูดีๆอ่ะเดี๋ยวดูนะตูเลนคือแบบ ตูเลนจะเคลียร์ creep แบบไม่ให้เจมเลยอ่ะเจมจะไม่ได้ creep เลยเขาแบบจะเคลียร์ไวอ่ะ ไม่เป็นไรผมรีป่ะ ไม่เป็นไรรอ late game ยื้อให้ได้ late game อันนี้คอนประมาณ3-40 กว่าดาวนะ40 กว่าดาวเพื่อนเจม40เจมประมาณ30
What is this power flowing within me?
อันนี้ก็ ulti punish เอา creep มาก่อนดูดิตูเลนไม่เป็นไรผมเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เคลียร์ เราเคลียร์ช้าด้วยรอได้คี
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เฮ้ยเอา ดิเฮ้ย มึงกลัวอะไรตูเลน ไหวไหวไหว เฮียสวยละสวยแล้วทุกคนสวยแล้วปล่อยหนูไปเถอะหนูขอโทษโอ้โห skill มันถึงมาดิมาดิโอ้โหได้เดี๋ยวมึงเจอกู late game เจมจะตายแค่ตัวเดียวแล้วเดี๋ยวเจมจะเล่นแบบว่าไอ้นี่ละเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ safe แบบ safe ขั้นสุดอะ จริงๆได้คีย์แล้วขึ้นทางด้านของ item ใหม่ก็ได้เลยนะ ได้ตีไว ได้ฟาร์มไวยิงไว ตายเนี่ย โอ้โหสวยงามโอ้ได้คีย์พอดีมาดีมาดีเราเรียกเดี๋ยวก็อัดเข้าหน้าเรา ฟาร์มไหมครับผม ฟาร์มเปิดยัดหน้า เห็นป่ะพอมีฝั่งอีกฝั่งตัว poke เยอะเราก็ poke ถึงนะไปดันไปเพื่อนดันไหวๆเลยไหวๆเลยไหวๆเลย กูขอยิงทีนึงครึ่งหลอดปาระเบิดใส่ครึ่งหลอดอุ้ยอ้าวอ้าว ulti แล้วออกไงอะ แต่กูแต่เจมกูโอเมนนะต้องถอยมาก่อนเอ้ยยิง ไหวไหวไหวเลยไหวเลยไหวปาระเบิดใส่ยิงแดด เนี่ยพุ่มหนึ่งทีไม่มีใครอยู่ถ้ามีคนอยู่ passive ไอ้ที่เป็นรูปมือเงินจะเด้งนะผม อุ้ยสวยละก็มาดิก็มาดิเฮ้ยไหวไหวไหวมาหน่อยมาหน่อยเฮ้ยเวเลสมาดิได้ แล้วโยแล้วจังหวะเฮ้ยเฮ้ยโดนชัวร์โดนชัวร์ 100%กูเชื่อใจโอ้โหปักปักอุ้ยมันดูดเลือด เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะจะไปกดไอ้นี่จะกดซื้อ item จะซื้อโซลิเวอร์ไปโดนหน้าต่างร้านค้าโหเสาเลยเมื่อกี้สะดุ้งหยงเลยอะ เนี่ยผมเราจะรวยมากแล้วเนื่องจากเรามี passive ทั้งยิง creep ยิง คนยิงป้อมเฮ้ยข้างล่างตัวอะไรอะ มาหนูมาอยู่หนูมาอยู่ดูเงินเจมค่อนข้างที่จะเยอะแบบเยอะโพดอะ โอ้ยไหววะ โอ้โหน่า ulti ว่ะ ulti ไม่น่าถึงอุ้ยมันตามมา
Feels so familiar.
1-1ไหวนะมาดิ มาดิแต่น่าจะมีลอเลี้ยวมาดักอยู่อันนี้ เอาชัวร์ดีกว่าเจมจะไม่ตายแล้ว เพราะเราเลี้ยวอ่ะเราหนีเราเลี้ยวยากนะแล้วก็ยิงสู้มันค่อนข้างที่จะยากด้วย ขอยิงหน่อยหนูขอยิงอุ้ยตายเลยอุ้ยสวยละเฮียโดน ulti ยิงโอ้แรงจัดเป็นไงสองทีกับหลอดมาดิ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 โอ้ไม่ขี้เลยเฮ้ยขอยิงทีนึงขอยิงนึงไม่น่าสไลด์โอ้แต่เลนเราแตกพ่ายทุกคน
Shall be my
ตอนนี้ก็คือถ้าเจมตายน่าจะแพ้เลยนะดูสกอร์ดิเจมก็กดไปคนเดียว8เราต้องยืนให้ดีที่สุดไม่เป็นไรครับผมอย่างที่เจมบอกคือ patch เนี้ยมันเป็น patch ของ fight เดียว ถ้า fight เดียวจบก็คือจบ ไม่เป็นไรผมฟาร์มไปเรื่อยๆได้ item ใหม่แล้วคราวนี้มึงหยองแน่มึงหยองกูแน่ได้คีย์แล้วคราวนี้โอเมนจุกโอเมนนี่เสียดแน่นเฟ้อบอกเลยเฮ้ยเอาโอเมนหน่อยดิเพื่อน สโลปักปักอุ้ยแรงนะแรงจัดเลย1,300โอ้ย เฮ้ยโดน ulti ลาวิวโดนนะผมเมื่อกี้เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเราจะโดนปิดไหม ขอยิงหน่อยดูดิครึ่งหลอด อุ้ยขอยิงหน่อยหนูขอยิงหน่อยแต่ต้องใจเย็นนะเพราะว่าอันนี้เราไม่มีคนทำ wave เราโดนดันแบบพังมาก wave กลาง wave ล่างค่อนข้างที่จะสูง ต่อให้เรา fight ชนะก็ทำอะไรไม่ได้ผมเพราะว่า wave เราโดนดันสูงมากถอยมาเพื่อน อยากได้ blue อยากได้ blue พาไปเอา blue หน่อยอันนี้เราเสีย buff ค่อนข้างที่เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรผม อย่าให้กูเกิดแค่นั้นแหละกูเฉิดเองอย่าให้เจมเกิดเดี๋ยวเจมเฉิดให้ดูแค่นั้น อันนี้เจมจะออกโอมิอาร์มหรือดาบ200เอาดาบ200เลยเน้นแรงเน้นแบบว่านัดเดียวแตก อุ้ย เพราะไม่ต้องออกทางด้านของโอมิอาร์มก็ได้เพราะเรามีโซลิเวอร์อยู่แล้ว มันก็แรงขึ้นอยู่กับ AD ของเราด้วยผมพวก damage อุ้ยอ้าวอ้าวอ้าวอุ้ยอุ้ยสวยละเอาดิเอาดิอ้าว skill หมด skill หมดแล้วมึงจุกดูดิพอถ้าเกิดว่าโอเมน skill หมดคือมันจุก เสร็จแน่นเฟ้ออะบอกเลย อ้าวมึง dash ขึ้นมาเหรอมึง dash ขึ้นมาทำไมหนุ่มไอ้หนุ่มอุ้ยเฮียเจม dash ผิดขอยิงหน่อยหนูขอยิงหน่อยต้องใจเย็นค่อยๆค่อยๆอ้าวอ้าวมีคนหลุด ขอยิงหน่อยหนูขอยิงหน่อยโอ้ถ้าเจมไม่ dash เข้าไว้เนี่ยเจมยิงได้รอเลี้ยวทีเดียวเจมกดผิด dash เข้าหลุมเลสแล้วยิงต่อไม่ได้ ถ้าเจมไม่ได้ dash เข้าหลุมเลสก็คือบอกเลยว่าแม่งโดนหมดแค่นั้น อุ้ยนี่ขนาดไม่มีครีมนะยิงป้อมทีละ300
Change reality.
ดูดิ600
Witness my powers!
Your team has destroyed a tower.
Your team has destroyed a tower.
ขอยิงหน่อยหนูขอยิงหน่อยปักปัก
An enemy has been defeated.
โอ้ 3,000แรงจัดเลยนะเห็นปะ ปักปัก 3,000ถ้าคี2ดอกคือ 3,000 แน่ๆ
ถอย
เชี่ยมาดี เริ่มร้องแล้วเริ่มร้องโอเมนบอกเอ้ยไม่ไหวกูไม่ไหวกูไม่ไหวกับไวโอกูไม่ไหวกับไวโอเจมันแบบว่าสุดเกินไวโอเจมันไม่ไหว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เราตรงกลางไว้ไงอุ้ยไอ
ไปเลน Dark Slayer
เนี่ยติดแล้วด้วยไม่เอาถอยดีกว่าเพราะว่าข้างล่างเราโดนดันนะเราต้องถอยมาก่อน
ฝากดูแลป้อมด้วย
อย่าไปรีบต้องใจเย็นๆดูเห็นป่ะดูดิอีกฝั่งนึงเขาเล่นเป็นเขาทำ wave 3 wave เลยอะ บนล่างกลางทำหมดเลย ไม่เป็นไรโอ้โหเรียบร้อยเฮียมีกินปะเนี่ย
An ally has been defeated.
เฮีย35ขายแล้วดาร์ฟ15จะเกิดเอ้ยเดี๋ยวกูเอาให้ เดี๋ยวกูเอาให้ ตายเป็นไงใช่แรงเกิ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
นบอกแล้วอย่าโดนกูยิงแค่นะไส้น่าจะบิดออกมาแบบออกมากองรวมกันอะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
อยู่ที่พื้น โอ้โหปั๊มกลางเพื่อนเฮ้ยไม่เอาอะไรกันเลยเห รอเพื่อน
Your tower has been destroyed.
เฮีย กันป้อมหน่อยขอล่า
ไป
เฮียกูเล่นคนเดียวปะเนี่ย 11-1-1
Dark Slayer ยังไม่เกิด
มีคนอยู่ในพุ่มไหม ไม่มีครับผม ยิง โอ้โหไม่ได้เลสด้วยเวเลสมึงจะเอาเลสไปทำไม carry 2คนไม่ได้เลส เหลือเชื่อไหมล่ะเวเลสเอาเลสไปอันนี้เจมกดมากับทางด้าน carry กับ support
ถอย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เฮ้ยเอา
ถอย
เฮ้ยโดนเจ็บเอาตายโอ้โห flick
ถอย
แม่งเอ้ยทำไม flick ยังไงก็ตายแล้วแล้วกูมีเกิดแค่นั้น คือถ้าเจมมีเกิดแล้วเจมซ่าได้แล้วซ่าได้แบบเต็มระบบอะ มาดิมาดิมาดิกูก็ซ่าเกินเล่นล่างก็ได้เล่นล่างก็ได้
ถอยเคลียร์เลนก่อน
เวเลสเอาเลสกูไป ยิงกันเป็นวัน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวต้องเอา set item ใส่ช่องก่อนนะผม ต้องมีเงิน700นะถึงจะพอมีตังค์ซื้อเกิด ยิงครึ่งหลอดดูดิแรงมากเลยเป็นไงระหว่างไอเน็ตโป๊กกับเจมโป๊ก บอกแล้วยิงใส่พุ่มไปอีกหนึ่งทีเฮ้ยเชี่ยใส่กันแล้ว ตายโอ้เอ้ย ยิงรอไอเน็ต ตายหนึ่ง แล้วยิงจังหวะนี้ยิง
Legendary!
ตายสองเฮ้ยข้างหลังเอ้า ดูดิยิงธรรมดาทีละ 1,800เนี่ย
An ally has been defeated.
ตาย ปาระเบิด ยิง สวยเป็นไง
Ultimate!
คือยิงทีละ1,800อะแรงจัด
An ally has been defeated.
เอ้าโอ้ยดูดิเฮ้ยเอ้า
โจมตี
ยังไง แต่กูไม่ได้เล่นน่าจะจบแล้วผมจังหวะนี้
Enemy has been defeated.
โจมตี
เฮ้ยขอได้ไหมตรงสุดท้ายกูขอฆ่าเถอะจบได้
Team has destroyed a tower.
กูรู้แล้วเว้ยเลยจบได้ไม่ต้องบอกเบียน ยิงธรรมดายิงธรรมดายิงธรรมดาโอ้โห 2,300ยิงธรรมดา
Legendary!
ก็เรียบร้อยนะจบลงไปกับทางด้านของ YO ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า YO เนี่ย
Victory!
มันต้องใจเย็นอะมันเป็นฮีโร่ที่ใจเย็นมากๆเลยนะ คือถ้าเราไม่ใจเย็นเนี่ยเราก็จะโดนโอเมนโดนไลอ้อมหลังตุยหลังก็บอกเลยว่าหลังเวอร์เอาง่ายๆคือหลังเวอร์แน่นอน 100% ก็เห็นมีคนบอกอยากเล่นให้ดูนะผมนี่ก็เล่นให้ดูให้นี่ก็เป็นสาย burst damage นะผม ก็เป็นสายกิ้งยิงไม่ใช่สายแบบยืนยิง ก็ถ้าอยากฟาร์มไวก็ให้เป็นทางด้านของธนูนะผม ก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยครับผมจริงๆมันก็เอามาเล่นได้แต่มันเกิดค่อนข้างที่จะช้า ต้องมีเพื่อนดีนะผมคอยกันให้เราได้แบบได้เล่นได้ยิงได้เจาะได้แจ๊ะได้โบ๊ะได้บ้าสะบึกกึกกะปะกะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ